สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาทำแบบฝึกเสริมพัฒนาการในเรื่องราวสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันต่อค่ะ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ 11 แล้วนะคะ ในกิจกรรมนะคะ รับรู้ข่าวสารจากโทรทัศน์นะคะ แล้วก็กิจกรรมสื่อสารผ่านโทรศัพท์ค่ะ มีจุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อเด็กๆนะคะ ข้อที่ 1 บอกการรับรู้ข่าวสารจากโทรทัศน์ และเลือกดูรายการโทรทัศน์ที่หนูชอบได้ค่ะ ข้อที่2นะคะ เพื่อให้เด็กได้วาดรูปรายการโทรทัศน์ที่ชอบและเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังได้ค่ะ แล้วก็ที่3นะคะ เพื่อให้เด็กได้บอกมารยาทในการใช้โทรศัพท์และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายข้อที่4ค่ะ เพื่อให้เด็กได้สังเกตจำแนกภาพการปฏิบัติตนในการใช้โทรศัพท์ได้อย่างเหมาะสมได้ค่ะเด็กคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะแต่พร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันต่อแล้วใช่ไหมคะมาเลยค่ะ ในกิจกรรมที่2นะคะ รับรู้ข่าวสารจากโทรทัศน์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่านะคะ มีอะไรบ้างนะคะ สนทนาภาพรายการโทรทัศน์ แล้วระบายสีลงไปในหน้ายิ้มนะคะลูกของรายการที่เด็กๆชอบที่สุดเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีรายการอะไรบ้างนะคะ รายการแรกเลย เป็นรายการการ์ตูนค่ะเด็กคะการ์ตูนเป็นของชอบเด็กหรือเปล่าเอ่ยต่อไปค่ะ รายการที่2นะคะ เป็นรายการข่าวอ้าวนะคะ เสนอข่าวในชีวิตประจำวันนะคะในทั้งในและต่างประเทศนะคะ เด็กๆชอบไหมคะ ต่อไปค่ะ รายการที่3นะคะลูก รายการเกมโชว์สำหรับเด็กนะคะอ้าวเกมโชว์ต่างๆ เด็กๆชอบกันไหมคะ เอาละค่ะเด็กก็ดูนะคะ หนูชอบรายการไหนมากที่สุดนะคะ สมมุติว่าหนูชอบรายการการ์ตูน หนูก็ระบายสีลงไปในหน้ายิ้มช่องนั้นเลยนะคะ เลือกเพียงหนึ่งรายการที่หนูชอบที่สุดนะคะลูก ต่อไปค่ะ เรามาดูด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็บอกว่าให้เด็กวาดภาพรายการโทรทัศน์ที่ชอบที่สุดเลยนะคะ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม แล้วเล่าเรื่องราวพร้อมบอกเหตุผลนะคะ เราต้องคิดต่อไปเลยนะคะ นะคะเราก็สามารถเล่าเรื่องราวได้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าหนูชอบอะไรนะคะหนูชอบอะไรหนูก็วาดลงไปในพื้นที่ว่างตรงนี้เลยนะคะถ้าไม่วาดก็สามารถหาภาพนะคะลูกหาภาพมาตัดแปะนะคะหาภาพมาตัดแปะหรือปริ้นมาก็ได้แล้วเราก็ระบายสีก็ไม่เป็นไรนะคะลองดูนะคะเด็กขาไม่ยากใช่ไหมคะเอาล่ะค่ะขอให้ทุกคนทำให้มีความตั้งใจทำนะคะ ต่อไปเด็กขาเราก็ยังอยู่ในเรื่องของนะคะลูกเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารอยู่นะคะเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่ากิจกรรมที่3นะคะลูกกิจกรรมที่3สื่อสารผ่านโทรศัพท์ค่ะ สื่อสารผ่านโทรศัพท์เรามาดูกันนะคะว่าก็บอกว่าอย่างไรนะคะสนทนาเรื่องการใช้โทรศัพท์นะคะแล้วใส่เครื่องหมายถูกลงไปในช่องวงกลมนะคะ ภาพที่ควรปฏิบัตินะคะในวงกลมนะคะประมาณนี้นะคะภาพที่ควรปฏิบัติแล้วกากบาทลงไปในช่องวงกลมนะคะภาพที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะลูกถูกก็ใส่เครื่องหมายถูกนะคะไม่ควรปฏิบัติก็คือกากบาทนะคะแล้วก็ระบายสีภาพนะคะที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะลูกเรามาดูค่ะเด็กขาเรามาดูกันภาพแรกเลยนะคะเอาภาพแรกเลยน้องคนนี้นะคะเด็กผู้หญิงคนนี้พูดจาสุภาพไพเราะเมื่อรับโทรศัพท์สวัสดีค่ะเห็นไหมคะพูดจาไพเราะดีไหมคะลูกดีไหมคะดีนะคะถูกต้องเลยใช่ไหมคะก็ใส่อะไรลงไปคะลูกตรงนี้ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะต่อไปค่ะเรามาดูนะคะ มาดูข้อต่อไปก็คือนะคะเด็กผู้หญิงคนนี้ทำอะไรคะลูกพูดจาต่อว่าคนที่โทรมาด้วยความโมโหนะคะรับโทรศัพท์พูดจาไม่ไพเราะเลยอารมณ์เกรี้ยวกราดอารมณ์เสียนะคะพูดไม่ไพเราะเลยดีไหมคะลูกเด็กขาดีไหมคะลูกไม่ดีฉะนั้นเมื่อไม่ดีหนูต้องใส่เครื่องหมายอะไรลงไปคะลูกเครื่องหมายกากบาทนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราต้องทำไมกันด้วยคะระบายสีภาพค่ะเด็กขาต่อไปดูภาพที่3นะคะลูกดูภาพที่3เลยนะคะ ภาพที่3บอกว่า ไม่พูดโทรศัพท์ขณะทานอาหาร ไม่พูดโทรศัพท์ขณะทานอาหารโหเป็นการปฏิบัติที่ดีไหมคะดีมากๆเลยนะคะเราต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะลูกวางไว้ก่อนนะคะไม่พูดนะคะเดี๋ยวอาจจะสำลักอาหารได้นะคะฉะนั้นดีไหมคะภาพนี้ ดีนะคะเป็นการปฏิบัติที่ดีเลยหนูใส่เครื่องหมายอะไรคะลูกเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะต่อไปค่ะ ภาพต่อไปภาพที่4นะคะช่วยรับโทรศัพท์ให้คุณแม่นะคะช่วยรับโทรศัพท์ให้คุณแม่นะคะคุณแม่ขามีโทรศัพท์ค่ะโอ้ยเป็นการปฏิบัติที่ดีไหมคะปฏิบัติที่ดีเลยนะคะแล้วก็ยื่นให้คุณแม่ใช่ไหมคะดีไหมคะลูกดีใส่เครื่องหมายอะไรลงไปคะลูกใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะต่อไปค่ะเด็กขามาดูข้อต่อไปเลยนะคะลูกข้อต่อไปนะคะก็บอกว่า เมื่อเลิกใช้โทรศัพท์แล้ววางเก็บไปเรียบร้อยเลยนะคะเมื่อเลิกใช้โทรศัพท์แล้ววางเก็บเรียบร้อยเลยดีไหมคะลูกดีไหมคะเด็กขาดีมากเลยนะคะเก็บไปเรียบร้อยเป็นที่เลยดีก็ใส่เครื่องหมายแรงไปคะใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะสุดท้ายนะคะลูกสุดท้ายเลยภาพนี้นะคะลูก เอาละค่ะ โยนโทรศัพท์เมื่อเลิกใช้นะคะโยนโทรศัพท์เมื่อเลิกใช้โอ้ยเมื่อเลิกใช้แล้วโยนโครมเข้าไปเลยเป็นการปฏิบัติที่ดีไหมคะไม่ดีนะคะฉะนั้นหนูต้องใส่เครื่องหมายลงไปช่องนี้ค่ะลูกใส่เครื่องหมายกากบาทลงไปเลยนะคะลูกใส่หมายกากบาทลงไปเลยแล้วก็ระบายสีด้วยใช่ไหมคะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องระบายสีมีกี่ภาพคะลูกก็คือภาพนี้กับภาพด้านบนนะคะภาพด้านบนก็คือนะคะ พูดจาไม่ไพเราะหนูระบายสีสองภาพเลยเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะมีความตั้งใจทำกันด้วยนะคะเอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคะสู้ๆค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ